กัดรังแลนนะวันนี้ ตีปลากระพง ครั้งแรก ตีได้โอ้ย ต้องยกจังหวะโรยแม่งเอาเลย เมื่อกี้แม่งมุดดีงัดออกเออ ไอ้เข้าไอ้เนี่ยเข้ากังหัน ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้อัดดู อัดดูนะครับ ได้แล้วครับอืม อืม อืมอืม ได้แล้วครับ โอ้โห มันนะปลากระพง อือหือ อือหือ โอ้โหเต็มปากเลยนะตัวนี้ โอ้กินแล้วนะครับ ได้นะวันนี้ปลากระพง นะผมใช้ไง ตกไงกินนะปลาใหม่ด้วยนี่ ใหม่จัด
น้ำเดือดอ่ะ
น้ำบ่าย เดือดจัดได้โอ้โหใจสวยไปทำกับข้าวได้เลย
ไม่เหมือนปลาแบสเลยนะ
อืม ตัวกินเลยก็ดีแต่บ่อนี้เหยื่อใหญ่ให้กิน
เอาไปตกปลาช่อนเหรอ
อืม
แอคเกียแอคทั้งวัน
โอ้ยนี่ได้แล้วนะโอ้โหไม้แรก ลงไปยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้โหใส่ได้แล้วเมื่อกี้
ถ่ายอยู่เปล่า
โกโปรดับตอนนี้ติดแล้วโอ้โห ใส สวย ตีมไม้ต่อไม้
ครับ นี่สองกรัมนะครับ ปลากระพงนะคันสปินนิ่ง
สวิงให้หน่อยดิ เอาเร็วเร็วเร็วช้อนหน่อย กระโดดแล้วมันกระโดดแล้วกระโดดแล้ว กระโดดแล้วกระโดดแล้ว ปลาพงแม่งดึงแรง
เดี๋ยวพลาด เบาเบรก ตัวใหญ่เปล่า ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่
อืม อุ้ย โดนแม่ไหมล่ะ มามาเดี๋ยวช้อนให้ก่อน หรือใส่ทีเดียว ไม่ใช่ครับซื้อมา เหยื่อตัวนั้นกินดีนะเว้ย ไอ้กระดี่ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่หรอ เน้นเหยื่อใหญ่ เหยื่อที่ซื้อมาวันนี้แม่งหมานว่ะ
ตรงไหนวะ
นู่นนะข้างล่าง
เราแฝงไว้ตรงนี้
โอ้ เดินมาทีละสองทีละสองด้วยเลยอ๋ออันนี้ครับ เป็นสิบเลย ปลาโคตรเยอะเลยนะพี่ เยอะเกิน โดนแล้วนะครับโดนแล้ว โดนแล้วนะ เขี่ยมันได้เอามาอย่างเงี้ย ใช้ดีเลย
ไปทางอย่างเดียว
ไปยางเดียวเลย
แน่นอน
แต่ผมตีอะไรมันก็กินนะ
ครับ
ทุกวัน ตีทุกอย่างเลยกินทุกอย่างเลย
ครับ
มันกินง่ายไง ได้แล้วได้แล้วเนี่ยไม่มี gripper เป็นโลอยู่นะ เออ ตัวใหญ่อยู่นะนี่มันขึ้นมาแงบอย่างนี้เลยถ้ากล้องเห็นนะแงบฟึบไปเลย เนี่ยเนี่ยแม่งมาพลิกตัวกินแบบอย่างนี้เลยอ่ะแบบตรงนี้เลยอ่ะ เอาเรื่องอ่ะตีไปทางนู้นอ่ะตีไกลด้วย
เจ็บแน่นเจ็บแน่น
อยู่แถวนั้นไม่เอาเลย ตอนมันสะบัดอ่ะมึงระวังนะเฮ้ยเข้ากระชังงัดออกมาไปแล้ว เดินมาอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหมีอีกตัวมาอีกตัวแล้ว
ตั้งมาอีกตัวหนึ่ง สิบแปดโอ้โหสิบแปดตัวนะครับวันนี้ ผมช่อง Ball Big fish นั้นมาตกกระพงนะสิบแปดตัว นี่ครับที่บอกกัดรังฟิชชิ่งนะครับ
เนี่ยแม่งมาอย่างเงี้ยจังหวะมาอย่างงี้พอดีเลย
ความร้อนดำแน่แล้ว
อืมกัดอีกแล้ววัดไม่ทัน เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กินโคตรใกล้อ่ะเห็นนะ
ใช่
เนี่ยปลากระพงโอ้โหกินดี ดีมาก ตีไปตรงกลางหันไปดิกินปลากระพงนี่ โอ้โหเป็นไง ไงผู้ชมไซส์สวย อืม
ท่านผู้ชม
สวยครับ กินลึกหน่อยนะโอ้โหได้แล้วปลากระพง ก็เร็วๆก็กินนะ กินใกล้ๆเหรอล้อริมครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วปลากระพงนะตัวนี้ <laughs> เอากิเอา gripper เอาครีมมา ครีม ครีมมา <laughs> อ่า <laughs>
แต่พี่ไปถามนะครับผมเพิ่งมาครั้งแรก
โหกินดีไปปะวะ กินดีไปอ่ะ มันเดียว
มามา
สี่ตัวห้าตัวติด
โอ้โหนี่เอานาแบงค์มาสี่ครับผมตามไม่ทันเลยครับ
เอาปอดให้หน่อย โอ้ตัวใหญ่ว่ะ โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวเขาฟรีแค่เขาฟรีตัวเดียว
กินดีมาก หมานไหมวะ เฮ้ยรูด
ได้ไปหนึ่งตัว
ตอนเย็นนี่ไงเรียบร้อย อืม นี่ครับอือ เฮ้ยเบรกแน่นเบรกแน่น
เราจะสะบัดสะบัด ไม่เข้ากระชัง ก็เผลอวิ่งเบี่ยงเบี่ยงสะบัดสะบัดมันก็แดกแล้ว
เรียบร้อยครับเพื่อนๆมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งครับ
ถ่ายรูปลงอยู่หลัง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย อือหือ ตัวใหญ่ครับเพื่อนๆตัวนี้ อือหือ อือหือ อือหือนี่ครับ เต็มปากเลยครับ ตัวนี้ แม่ อ่ะเดี๋ยวช้อนกันครับ ฟึบ โอเค
เล็กไปป่ะมองไม่เห็น
ฮะ
ปลาเล็กไปป่ะเยอะ
อืม
เออที่
นี่ครับเพื่อนๆมาแล้วกระพงครับ แม่ นี่ครับเพื่อนๆไซส์ โอเคนะครับ ได้เป็นจะสิบตัวครับ ตรงนี้ รวมกันสองคน เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
กัด นี่ครับคันสปินนิ่ง มาแล้ว อือหือ สอง แม่หัวจิกสองกำ อืม โอ้อมกลืนเลยจิกครับ นี่สองกำนะครับ ปลากระพงนะคันสปินนิ่ง ไป นี่ วันนี้ คันสปินนิ่งนะตัวนี้ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อย
ยังดึงแรงเลย
ๆอืม ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวขาด เบาเบรก ตัวใหญ่เปล่า ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับปลากระพงทั้งวันเลย
มาบ่อย
ปึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยครับ อืม เป็นหมานไหม
เอามาเดี๋ยวช้อน
อืม
ผมใส่ทีเดียว
อืมเดี๋ยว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  โอ เค มาครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเพื่อน อือหือ โอ้ย นะครับเพื่อนๆ มาครับมาครับ มาแล้ว เรียบร้อย นะครับ นี่ ไหลมาอีกแล้ว หนึ่งตัวนะครับกับคันสปินนิ่งนะในวันนี้นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ อืม เรียบร้อยครับเพื่อนๆตัวนี้ มาอีกแล้วครับ โอเค เรามาช้อนกันนะ อืม
โอ้โห กระโดดเลยครับตรงนี้ ไป มาอีกแล้ว เนี่ย ปุ๊บเรียบร้อยครับ มาอีกตัวแล้วไปเดี๋ยวเรา เอาปลาไปตรงนู้นกันดีกว่า นี่ตัวที่สิบเก้าครับ กินดีมากเลยนะ นี่ ใจประมาณนี้ อืม นี่ เฮ้ย เรียบร้อยครับ เพื่อนๆมาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับสปินนิ่งครับคันนี้ อุ้ย เดี๋ยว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 คันนี้ต้องใช้สวิงว่ะไม่ไหว โอ้ มาแล้ว ขอสวิงหน่อยแบงค์ยกไม่ได้ <laughs> ลากไปก่อนลากไปก่อน นี่ครับเพื่อนๆปลากระพงนะตรงนี้ กับคันสปินนิ่งนะ นี่ครับ มาครับ ปุ๊บ โอ้โหนี่ฮะ นี่ครับวันนี้นะผลงานนี่เราสองคนกี่ตัว เก้า สิบเก้าตัวนะครับที่ขึ้นไม่รวมกัน กับที่หลุดไปอีกนะครับเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ได้เยอะมากๆเลยครับที่บ่อกับรังฟิชชิ่งนะครับที่ปทุมธานีนะก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะวันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นตีเหยื่อปลอมบ้างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆยังไงไปก่อนนะครับ